นี่พี่น้องมาแล้วมาแล
เอาค้วามเจ็บปวด
วฉากที่พี่น้องรอคอยนะครับ สิแจ้งแล้วพี่น้องสิแจ้งแล้ว ตี 5พอดีพี่น้องตี 5พอดี ฉากเก้ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องจากกินขนม
หนาวบ่ล่ะหรือเป็นหยัง
แม่นมปีกับประบาทอีกนะครับเอาขนมมาใส่ยาพิษ ใส่ขนมมาให้
เดี๋ยว
สี่กุมารได้กินพี่น้องวันนี้ก็เริ่มเจ็บท้องแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
น้ำก็คือสิบ่มี
หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ก่อนลูกไอ้ไปเบิ่งก่อน
อีพ่ออยู่ไส
พ่อ
ซอยนะครับซอยนะ
น้ำไปเนาะ
อีพ่อไปอยู่หลายอีพ่อไปตลาดละ
ลูกหลาน
เบิ่งออกกันลูกเบิ่งออกกัน
ไอ้ไปห้องไปมาไว้ผมบ่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เจ็บท้องคือกัน
ฉากนี้ที่ทุกคนรอคอยพี่น้องเอ้ย
ไอ้ก็เจ็บท้องคือกัน
และพ่อกินขนมลงท้อง
ถอยแล้วบ่นี่
ละกินขนมลงท้อง
เกิดหยังขึ้น
คือเจ็บท้องทรมาน
พ่อกับแม่ขึ้นมาลูกหลาน
หัวตาลายบ่เป็นยังมาสร้างเป็นแนวนี้ โอ้ เจ็บท้องเด้
มีไผอยู่บ่
อาการนี้บอกเคยพอ ทั้งสี่คนเฮาเนาะ วันนี้มาเป็นตา มาเป็นตาย อีพ่อ
ละพ่อแม่เอ้ย พ่อ ละพ่อแม่เอ้ย
เบิ่งออกกันลูกเบิ่งออกก
ลูกบ่ยอั
น
ม ลูกสี่คนเจ้าทิมเพ พ่อสะเม็นตาย พ่อ
บักหลาสิลำได้บ่น้อนี่เนาะ
แม่
ลำแทนน้องโลดเด้อหล่าเด้อ
ตายแล้วน้องบ่ยังทาง จากพ่อแม่ของซุ่ม
เอาซะเอาไม้แล้วสงสัยสิลำอยู่พี่น้อง
ตายแล้วบอก
สิรอดบ่สิไหวบ่
พ่อบ่ไม่ไ
พ่อแม่
แม่บ่ไม่ใจ
ลา
ลูกสี่คนดอกข้าวนี้
หาพ่อกับแม่ก็ได้
ตายแท้ แน่นอน
ลาบ่มีละมือหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิมาเท้าคงตายก่อน
มีไผอยู่บ่ซอยหมู่ข่อยแน่
ซอยแน่
ค่อยๆลำเอาลูก
ลาพ่อแม่เอ
สู้ๆ
้ย
ไอ้สามารถเห็นเอาคักแท้ ลาพ่อแม่เอ้ย ลูกสี่คนลาแล้วเด้อ
มา
นี่ที่สิ้น ดินดาวลงโอ้ยโอ้ย
ยังเลยยังแม่เฒ่า โอ้ได้ขนมเต็มห่อผ้าเลย
มาแล้วบาดนี้
เอา
ได้ขนมมาให้หลานกินแล้วให้ลูกกินแล้วบาดนี้พี่น้อง
ลูกคือนอนหลับกองเอเดจังสิสิแม่นท่าโดน
ตากับยาย บ่รู้แล้วว่าลูก
คือว่านอนมาสิเนาะเด็กน้อยช่วงนี้ก็ได้ฮะ
ใจขาดแล้วบาดนี้
ลูกแม่ลูกหลา
เนี่ย ทำแล้ว
สงสัยมันจีหิวหนักสั่น
ลุกลุก
เอามาขึ้นนอนเสยแต่ไป
โอ้ย
เอาลูกไปล่ะ เอาลุก เอาลูกแม่ครับ
เนี่ย
ไม่หยัง
เอาลูก
เรา หายใจแล้ว
เอา
ไม่ คือว่าจัง
เอาว่าไหน
ลูกหลา
เอา
แม่ก็บอกมา
โอ้ย เอาลูก ลูก ลูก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  บ่หายใจไปไม่ตายแล้วตัวนี้
ตาได้ต้นซาดเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาซื้อขนมมาให้ลูกว่าสิได้ลูกสิได้อยู่ได้กิน
ลูกก็ตาย
มาบ่ทันละบาดเอง กับแม่นม ปีละพี่น้องเอ้ย
ใส่แง่บัดนี้แม่
ใส่ยาเบียร์
ลาลูก
ใส่ยาพิษใส่ขนมให้ ลูกกินแล้ว
ตื่นก่อนนะ
มาบ่ทันได้เห็นใจซ้ำ
เอาแม่ผู้ใดเอาขนมมาให้ลูกเขากินมาเนี่ยเอา
ไป แล้ว
ยา จำสวงเบิดความหวัง น้ำใจเอ้ย ปานไข่ป่วยปานไข่ป่วย
บอกคือบ่ทันเอาไป
โอ้
เป็นอย่างที่มาหาแม่กับพ่อบ่ลูกหลา
ยเหลือใจเด้พี่น้องเหลือใจเลย ก็สิเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
สวยกว่าไฟไหม้บ้านหลานไปซอยบ่ทัน
ผู้ใดมาคือใจร้ายแท้บัด
หลานยาเอ๋ยเจ้ามาอายุเสือ
ทำกะลังพ่อหักพ่อแม่กะลังสิเป็นบ่าวกะลังสิไปเมียได้
อย่ายา ยสาลโลควัน ใจสลายเทพา ลังน้ำตาบาบา
ไปก็สิไปพร้อมกัน
ผู้ใดคือเป็นจังสีเท้า มาสิอยู่จังได
โอ้เอาเอ้ยตั้งอกตั้งใจ
เหลือแห้งมองบ่เมื่อยไหว หวังอาศัยสิได้เธอ สิได้
ตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
เธอ
นอนซอยม้อยใส่ไม้อยู่แต่ละคนก็ได้
พ่อสิเป็นเวียกเป็นงานเจ้าแม่
ถ้าบ่ถึงว่าสิอายุสั้น
เบิ่งมื้อใดก็อ่อนซ้อนนำมื้อนั้นเบิ่งมื้อใดก็เหลียใจนำมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
มันเสียสิว่าเพียงป่ วย ภายเด้ น้องข้ามีใจคิดสัวเหตุสัวสัว บ่กลัวหยัง
ลูกว่าคิดเกี่ยวกับเรื่อง
ยายหมดหวังในชีวิตคิดมา ลากู
ลูกตายเนี่ย
ลา มรสุมอยู่ทางหน้า กูมา ลา ลาเธอ เหลือใจเด้
ลูก เท้าเอ้ย
หานบุญมีน้อชาติหน้า จะมาผัวหัวแม่ยาย
หลังจากมื้อนี้ทำการแสดงอยู่จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับพี่น้อง หลังจากจบฉากนี้แล้วก็สิสรุปก็สิเต้ยลานะพี่น้องเนาะก็สิยัดย้ายไส้สวยไปทางพุ่นแล้วครับพี่น้องทาง
ตั้งอกตั้งใจดีๆเท่า
อำเภอหนองฮีนะครับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ลาพ่อ หากว่าออกบอกว่าในจัญญาและอาชีพ
มื้อนี้นะครับ วันที่ 18
ไปมันเอายาพิษใส่ขนม
พฤศจิกายนพุทธศักราช 2566 นะครับสาวน้อยเพชรแพงเฮา
โอ้ยมันคือสวยแท้
ทำการแสดงอยู่อำเภอหนองฮี
โมละลาเหียตายไปจากแม่
นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อไผอยู่ไกลแถว
ขัน
ทางหนองฮีทางจังหวัดร้อยเอ็ด
ในชาติหน้าต้องมาพ่อหัวแม่ยาย
อย่าลืมไปให้กำลังใจที่มาสาวน้อยเพชรแพงกันได้นะครับ พี่น้องครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็สมมาพาควรแล้วครับพี่น้องครับ
เขาตีเขาว่าไปใส่เขาคือว่า อยู่บ้านอยู่ซองเบิ้งห้องเบิ้งมุงได้เนี่ยเอา
อ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยฉากนี้มือใดก็ได้
หากว่าชาติหน้ามีจริงไงมาเกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีกเด้อลูก
นะ เดี๋ยวไกขออนุญาตไปหาปลุกเด็กน้อยปลุกศิลปิน
อัน เมียนศพ
เพื่อที่สิพร้อมขึ้นเตยล้านะครับจบจากนี้ก็สิพร้อมขึ้นเตยล้าแล้วครับพี่น้องครับ
น้องสลา ไปบ้านไปเมืองไปใส่เหมือนโอ้บาดที่นี่
เดี๋ยวคลิปนี้ไกขอไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีคร
เอาน้องไปฟังไปทายลาเด้อล่ะ
ับ